ต้องขอขอบพระคุณน้องๆทีมจัดงานของแม่โจ้ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอเสียงปรบมือกับทีมจัดงานด้วยครับ ขอบคุณมากๆนะครับ เป็นน้องๆจัดงานที่เต็มที่มากนะครับเขามาหาผมที่กรุงเทพที่ตลาดนัดรถไฟเขาบอกว่าพี่จริงเดี๋ยวพี่ช่วยร้องเพลงด้วยได้ไหมผมบอกไม่ได้พี่จริงช่วยทำโชว์ช่วยโชว์แล้วชุดได้ไหมผมบอกไม่ได้ ผมต้องการจะดูปฏิกิริยาตอบรับจากเขาว่าเป็นยังไง เมื่อคุณมาติดต่องานแล้วคุณได้รับความผิดหวังกลับไปคุณก้าวร้าวใส่สิ่งนั้นไหมเขาไม่ก้าวร้าวใส่ผมเลยผมรู้สึกว่านี่แหละครับคือสิ่งที่เมื่อคุณออกเจอกับโลกภายนอกคุณต้องเจอแน่ๆ ไม่มีอะไรเป็นอย่างที่คุณต้องการทุกอย่างนะครับคุณต้องเจอกับความก้าวร้าวเจอกับความ โต้ตอบและหลายสิ่งไม่เป็นอย่างที่เราคิดอยู่ที่ว่าเราจะปรับตัวเราอย่างไรนะครับให้เข้ากับสิ่งนั้นๆให้เผชิญกับมันได้อยู่รอดไปกับมันนะครับสุดท้ายนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองนะครับเป็นผู้ฟังที่น่ารักมากๆนะครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณน้องๆขอบคุณน้องที่ดูแลเรื่องเสียงด้วยนะครับขอบคุณมากขอบคุณอาจารย์ที่อุตส่าห์มานั่งฟังจนจบนะครับอาจจะมีคำหยาบไปบ้างต้องขอโทษพยายามแล้วจะให้มีคำสุภาพน้อยที่สุดนะครับ ครับขอบคุณมากครับขอบคุณด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะนี่แหละค่ะพี่พิงลำพะเพิงนะคะผู้ชายที่มีความเชื่อความชัดเจนและผลงานที่สะท้อนถึงจิตวิญญาณในการแสดงหนังแล้วก็เขียนบทภาพยนตร์นั่นเองนะคะเขาเคยบอกว่าการทำภาพยนตร์เนี่ยเหมือนการขายวิญญาณของเขา
ยังไงฮะ
ก็ยังไงอะคะเหมือนการถ่ายทอดตัวตน
เอาตัวอ่าฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นงานที่ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใคร
ใช่ครับสังเกตจากงานที่ผ่านมา
ไม่ว่าใครจะลอกเลียนแบบหรือจะคิดยังไงแต่คนเรามีความคิดเป็นของตัวเองมันย่อมไม่เหมือนใครมันต้องมีเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะคะ
ครับผม ครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่พิงลำพะเพิงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ